บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
ครับ
อาจารย์ครับ ใน หน้า Facebook ในหน้าข่าว ทุกวันนี้นะครับไม่ไม่ไม่กี่วันเนี่ย
ครับ ครับ
มีข่าวที่เกิดขึ้นอยู่เรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก
ครับ
คือมีการติดเชื้อ เอช ไอ วี
ครับ
ครับมีการติดเชื้อที่เกี่ยวกับเพศสัมพันธ์ของวัยรุ่นนี่เยอะมากเลย
ครับ
ถ้า เป็นถ้าอาจารย์จะแนะนำนะครับใน ทัศนะของศาสนา islam เนี่ยจะมีคำแนะนำอย่างไรบ้างครับ
ครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม พี่น้อง ทุกท่านทราบไหมครับว่า นบีได้พูดถึง สัญญาณวันสิ้นโลกเล็กนะครับ ว่ายังไง นบีบอกว่า ใกล้ๆวันสิ้นโลกเนี่ย จะมีเรื่องของการทำซีนาเป็นจำนวนมาก ไปที่ไหนจะมีคนทำซีนา ทำซีนาขนาดว่า เราเดินไปตามท้องถนนคนทำซีนากันข้างถนน เราก็บอกว่าท่านสองท่านท่านสองคนเนี่ยไปทำซีนาหลังกำแพงเถอะมันอุจาด แสดงให้เห็นว่าใกล้ๆวันสิ้นโลกจะมีการทำซีนาเยอะ ฉะนั้นโลกวันนี้มันใกล้ใกล้แล้วนะครับ แล้วก็ซีนานี้เนี่ยลามไปทุกวงการแม้ว่าจะเป็นวงการนักการศาสนาผู้ดำรงไว้ซึ่งการสอนศาสนา เป็นไปหมด ภาพที่เสียใจที่สุดก็คือพ่อ ไปทำซีนากับลูกสาวของตัวเอง ใครครอบครัว muslim นี่คือสิ่งที่อันตรายที่สุดแล้วก็เป็นสิ่งที่นบีพูดเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปี สิ่งที่นบีพูดคือวะฮีเป็นจริงเสมอ ฉะนั้นเราจะต้องแก้ไขยังไงอันดับแรกเลยก็คือว่า ให้เรานั้นนำสื่อต่างๆที่จะให้ลูกบริโภคเนี่ยต้องระมัดระวัง อะไรก็ตามที่จะให้จะให้มือถือลูกลูกจะต้องได้รับการอบรมขัดเกลาจากผู้ปกครองก่อน ว่าอะไรคือสิ่งที่ลูกดูได้คือสิ่งที่ลูกดูไม่ได้ วันนี้บางทีไม่ต้องเจอกันหรอก แค่มือถือเครื่องเดียวเราก็เจอหน้ากันแล้วเราก็สามารถมีเพศสัมพันธ์กันได้ นี่คือสิ่งที่มันเลวร้ายที่สุดในสังคมทุกวันนี้ฉะนั้นวันนี้ต้องปกป้องลูกหลานของเราด้วย islam ยาอายุฮัลลซีนาอามานูกูอัมฟุซะกุมวะอะฮลีกุมนารอ อัลลอฮ์บอก โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายอัลลอฮ์ไม่ได้เรียกคนคนยิวคนคริสเตียน คนศาสนาอื่น แต่อัลลอฮ์อัลลอฮ์เรียกใครว่า muslim ผู้ศรัทธา จงปกป้องตัวของสู่เจ้า และครอบครัวของสู่เจ้าให้พ้นจากไฟนรก ฉะนั้นวันนี้ครอบครัวจะต้องทำหน้าที่ทุกอย่าง จะต้องทำหน้าที่ในการปกป้องลูกของเราอย่าไปล่วงละเมิดไปสู่สิ่งฮารอมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของเพศตรงข้ามโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการทำซินา เพราะเดี๋ยวนี้อย่าว่าแต่เพศเดียวกันเพศต่างเพศเลยเพศเดียวกันก็ทำซินาแล้วหนักกว่าเพศตรงข้ามเสียอีก เพราะมันใกล้ชิดกันมันเป็นเพศเดียวกันใครไปไหนมาไหนก็ไม่รู้อยู่ในห้องเดียวกันรูมเมทเดียวกันแต่ที่ไหนได้เป็นคู่สามีภรรยาเฉยเลย นี่คืออันตรายที่สุด ให้อะไรก็ให้ได้นะครับพี่น้องให้กับลูกเราแต่ที่ไม่ให้ไม่ได้เลยคือ islam ให้เกาะป้องกันกับเขาเพื่อวันหนึ่งเราอาจจะเราไม่ได้อยู่กับเขาถาวรนี่ครับเราก็ต้องตายไปแต่อะไรคือคือสิ่งที่จะเป็นเกราะป้องกันเขาที่อัลลอฮ์บอกว่าให้เราปกป้องตัวเราครอบครัวเราให้พ้นจากไฟนรกก็คือ islam islam อันอิสลามุยะลูวะลายุลา islam สูงส่งไม่มีสิ่งใดสูงส่งใน islam เมื่อเมื่อได้ islam แล้วอย่างอื่นต่ำต้อยต่ำเตี้ยหมด นี่คือสิ่งที่เป็นขุมทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ผู้ปกครองจะต้องให้กับบุตรหลานของเรา วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์